ครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้นี่ครับ มาพบพ้อกับยายจื้นครับ มื้อนี้มาซิดปลากดหมานขนาดครับผมครับ พี่น้องครับ นี่เลยครับ แม่นหยัง เฮ็ดหยัง เบ็ดขาด
แม่น
เบ็ดพี่น้อง
แม่นหลาย
แม่น แม่นหยัง
แม่นปลา
แม่นปลา
พุ่นดึกใส่ปลาพุ่น
ดึกเข้าปลา
ว่าสิไปหาจันฟ้อน ว่าสิไปหาแหย่หา
เอา บ่ได้ แล่น บ่ได้มาซิดปลากดบ่
ว่าสิซิดใส่ปลากดแหละ แต่ว่ามันแล่นใส่จอนฟ้อนนี่ กระรอกกระแตอยู่นำกงไม้ แม่นหลาย
เอาพี่น้อง มื้อนี้สิมา พอดีนำยายจื้นมาเบิ่งลาวซิดเบ็ด สิมาถามให้ คำถามที่พี่น้องฝากถาม
ผู้ใดคือมีคำถามหลายแท้
โอ้ย หลายโพด
ให้ก่อนรายการสายฟ้าแลบ
คำถามพี่น้อง ครูหนุ่มก็จดมาอย่างดีเด้ มื้อนี้ย้านลืม
เออ
เออ ย้านถาม ถ้าบ่นั้นก็ถามบ่หมดดอก ถามหน่อยๆ เพราะว่าถ้าถามหน่อยๆ นี่ก็สิหลายเติบเด้นี่
ตอบได้ก็ได้
จดมาเลยเด้พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งโลด
คันตอบ
พี่น้องพุ้นน่ะ ก็ตอบบ่ได้ก็สิตอบ
บ่ คันตอบบ่ได้ก็สิเดาแหม เคยเห็นว่าผู้เป็นครูน่ะ สิฮู้ตัวเด็กน้อยนักเรียนน่ะ
ครับ
คันตอบบ่ได้เดาเอา
ครับ นะ มื้อนี้มาพบพ้อกับครูหนุ่มแล้วก็ยายจื้นครับ พี่น้องคอมเมนต์มาหลายถามว่ายายจื้นคิดจังไดกับว่ายายจื้นนี่คือตำนานว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
เออ
เออ คิดจังไดกับที่พี่น้องเพิ่นว่า พี่น้องส่วนหลายเด้เพิ่นว่ายายจื้นนี่คือตำนานเลยว่าซั่นว่า เออ ยายจื้นมีความคิดเห็นว่าจั่งใด
คือมันเป็นผลงานที่เคยเฮ็ดมา คัน 10 20 ปีขึ้นนี่เขาเอิ้นว่าตำนาน
โอ้ คันโดน
เออ คันโดน เพราะว่าผลงานที่เคยเฮ็ดเคยสร้างมานี่ คนเห็นมาหลายตั้งแต่เด็กน้อย หาลางคนมาเห็นหน้า ครับ เอาข้อยเบิ่งเจ้าตั้งข้อยเป็นเด็กน้อย
เห็นแต่เป็นเด็กน้อยอีกติ
จนว่าได้ลูกสองลูกสามแล้ว เจ้ายังคือเก่าอยู่ เจ้ามันเป็นตลกตำนานอีหลีเด้เนาะ
เขาก็เลยเอิ้นว่าตำนาน
เออ มันอีกตำนานหนึ่งนี่คือเอาให้แหลก ตำบักหุ่ง ตำแจ่ว
ตำโดนบ่น่ะ โอ้ย อันนั้นบ่แม่นตำนาน อันนั้นตำโดน
เอา โดนกับนานแค่เดียวกันตัว
โดนกับนานกันเดียวกันเนาะ ภาษาอีสานโดนและนาน ภาษากลางเอิ้นนานเนาะ
เออ
เฮาว่าตำนาน ตำโดน
ตำโดน
คำถามแรกผ่านไป
เฮ็ดมาโดน
เออ เฮ็ดมาโดนเติบ
เฮ็ดมาโดน
จนว่าเป็นตำนาน เคยดังมาก่อนเนาะ ถ้าเลยเป็นตำนาน
ถ้า 20 ปีขึ้นเขาเอิ้นตำนาน
10 ปี 20 ปีขึ้นนี่เขาสิเอิ้นตำนานเนาะ
ถูกต้อง แม่นบ่ แม่น
เอาบัดนี้ อีกคำถาม
ว่า
โอ้ หลายเด้มื้อนี้เตรียมมา
เอามา
ไปลอกมาหาคำถาม
ถามมา ถามมา
คำถามว่ามันเกิด ส่วนมากคนที่ถามว่าเกิดจากหยังนี่ ที่เฮ็ดให้ช่วงตลกกับช่วงลำเรื่องต่อกลอนนี่ลดน้อยลงซุมื้อนี่ เป็นหยังคือมีแต่เต้ย เป็นหยังคือบ่ให้ตลกเล่นโดนๆแหน่กับลำเรื่องต่อกลอน
เพิ่นถามมา
แม่น เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
ก็บ่ต้องไปคิดอีหยังหลาย ยุคสมัยของมัน ยุคสมัยนี้เขาบ่ฟังเอาเรื่องเอาราว คนไปเที่ยวมีแต่คนอยากม่วน คนไปเที่ยวมีแต่คนอยากเต้น คือเอา สิ่งมึนเมาเข้าครอบงำหลายโพด
<laughs> ก็เลยเต้นเลยบ่ฟังเลยหมอลำ
เลยบ่ฟังบ่รู้เรื่อง ขอแต่ว่ามาม่วน แล้วก็อีกหนึ่ง คือผ่อนคลาย ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วจั่งซี้นะซีเรียสกับการทำงานแล้ว
ก็เลยอยากเต้น
พอมีมหรสพ พอมีหมอลำ พอมีดนตรี อยากปลดปล่อยหั้นนะ บ่สนใจละกับเรื่องลำเรื่องต่อกลอน บ่ต้องสนใจกับการเล่นตลก การแสดงหยังก็ซ่าง
มาฮอดยาวโลด
มาฮอด ขอให้กูได้เต้น เป็นลักษณะจั่งซั้น
เอาง่ายๆ คือเป็นกับวิวัฒนาการ
เสียเงินเข้ามาแล้ว อย่าสิมาให้นั่งฟังเขาเว้า เสียเงินเข้ามาแล้ว โอ้ย ม่วน เพราะว่าโลกโซเชียลเบิ่งในโทรศัพท์
แสดงว่าซุมื้อนี้งานเปิดปิดวิกหลายโพด
แม่น แล้วก็อันอิหยังก็อันเบิ่งในโทรศัพท์น่ะ เขาสิตัดต่อเอาแต่ช่วงม่วนๆ ลง มันเห็นแล้วมันก็เลยเกิดความอยาก ความต้องการไป ครับ กูต้องไปเห็นไปม่วนไป คือจั่งในยูทูบกูเห็นจั่งซี้นะ
ไปฮอดยาวโลด
มันเป็นยุคของมันแล้ว
ไปฮอดยาวโลดติ
แม่น
ก็เลยเป็นจั่งซี้
เขาเลยว่าบ่อยากมาเบิ่งดอก เว้าดุ บ่อยากเบิ่งดอกคณะนี่ มันสิ ยังมีแต่ตลก ตลกออกมา เพลงก็บ่มี นี่ คือคนเขาไปมักม่วนคอมเมนต์ ใช้คำว่าคอมเมนต์ หรือพิมพ์เข้าไปอยู่ในกลุ่ม เพราะว่าซุมื้อมันเป็นกลุ่มแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
หรือว่าสิเป็นคำคอมเมนต์เข้าไปฮอดกินใจฮอดหัวหน้า หัวหน้าเขานี่สิคิดว่า เอ้า มันแม่นความเขา เอาไปเอามากูสิบ่มีงาน เขาสิว่าจั่งซี้
ก็เลยเต้ยอย่างเดียว
เต้ยอย่างเดียว จัดให้ซุมม่วน เอาเลย
<laughs>
ซุมมานั่งฟังลำง่วงหน้าง่วงหลัง ย้านเขาตีกันได้บัด โอ้ย บ่เบิ่งดอก เมือก่อน เขาว่า ไปเบิ่งในยูทูบเอา เพิ่นว่า อันที่เขาอัดไว้ เพิ่นว่า
เอาอีกบาดนี้คำถามหนึ่ง ซุมหนึ่ง อีกซุมหนึ่งสิถามว่า หมวดหนึ่งสิถามว่า หลายคนล่ะ ที่ถามว่า ยายจื้นแม่นกลับไปเสียงอีสาน ลาวก็บ่ตลกคือเก่าดอก เพราะว่าลาวบ่มีทีมเก่าลาว บ่มีทีมเดิมนะ บ่มีคนส่งมุกให้
อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องเลยล่ะ เพราะว่าเคยเฮ็ดผลงานไว้
กับทีม
กับทีมงานที่เคยเฮ็ดนี่มันมีอยู่เจ็ดแปดคน
ผู้ใดแน่ครับ
ผู้หนึ่งเว้าขึ้นเว้าลง ผู้หนึ่งเว้าขึ้น ต้องฟังกัน ต้องฟังกันว่าผู้นี้เว้าขึ้นมาเขาสิปู จะต้องอ่านใจกันออกพร้อมเด้ การเล่นตลกนี่อ่านใจว่าผู้นี้เว้าออกมาเพิ่นสิส่งมุกอีหยัง เฮาอย่าฟ้าวไปตบ เฮาเฮ็ดเป็นแบบบ่รู้ เว้าไปเลย เว้าขึ้นไป แล้วก็เพิ่นสิตบของเพิ่นเอง โดยเฉพาะพ่อใหญ่ชาลี พ่อใหญ่แหลมย่างออกมาสิเว้าอีหยังจั่งซี้ เป็นคนรับมุก รับได้บ่ รับบ่ถืก ผู้นี้ก็หาทางแก้ทางตบ ตบให้มันลงในคลองที่จุดๆ ไว้ว่าเฮาสิไปคลองนี้จั่งซี้นะ
บ่ได้นัดกันยากกันบ่ตะกี้
แม่น บ่ได้นัดกันยาก คือหมายความว่าอ่านใจกันออกฮู้เลย ผู้หนึ่งเว้าก็ต้องหยุด แม่นเจ้าสิเว้าอีหยังขึ้นก็ซ่าง เว้าอีหยังขึ้น แบบว่า พอแต่มันหยุดปั๊บจั่งซี้ กับผู้หนึ่งแทรกสอดขึ้น สอดขึ้นไปจั่งซี้ บ่ต้องไปเอาให้มันได้ คือไปนำเขาเลย เนื้อหาสาระ มีโอกาสเจ้าดึงตัวที่เจ้าเสนอขึ้นมา เอาขึ้นมา เขาสิเล่นนำเจ้าดอก คือเจ้าจะฉีกออกจากหมู่นะ ให้เล่นคลองเดียวกัน
แม่นกลับไปก็บ่มีทีมก็ คนก็บ่หัวเก่าเนาะ แม่นบ่ ความหมายของยายจื้น
เพียงแต่ว่าถ้าไปคือเล่นผู้เดียว
เล่นผู้เดียวมันก็สิฮาส่ำผู้เดียว
เหมือนทอล์กโชว์ไง อ๋อ เหมือนที่เคยเล่นมาแล้วไง เฮาต้องดึงเจ้าของ เอาประคองเจ้าของ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้มันบ่ตลกคือเก่าแล้ว มันบ่มีทีมส่ง
แม่น
มียายยง ยายแหลม ยายใด
แม่นเฮาเว้าไปเขาก็
บ่หัว
เขาบ่แม่น แม่นเฮาเว้าไปเขาก็บ่รับเฮา
โอ้ มันรับบ่ได้ เขาบ่รู้จัก เขาบ่ทัน
เขาบ่รู้จัก ว่าเฮาสิว่า
ตลกใหม่ๆ เพิ่นก็บ่ทัน
ว่าเฮาสิตอบจั่งใดทางหน้าน่ะ ว่าเฮาสิลงมุกใดทางหน้าน่ะ เฮาเสนอขึ้นไปจั่งซี้ เขาสิดึงเฮาไปทางอื่น ดึงเฟออกไป เฮาก็ต้องไปนำเขา คันเฮาบ่ไปนำเขา คือจั่งมันบ่ได้เล่นนำกัน คือตัวเฮานี่เอาเขา แต่ว่าเขานี่เอาเฮาได้บ่ ประมาณนี้แหม เฮาก็ไปนำเขา
มันต้องส่งมุกให้กัน
เออ เฮาไปนำเขาตลอดจั่งซี้นะ แล้วเวลาเขาเว้าขึ้น เฮาก็ไปนำเขาจั่งซี้ แต่ว่าวันนั้นเฮาเว้าขึ้น เขาบ่เอานำเฮาจั่งซี้นะ
เออ มันก็เลยบ่ตลก
เออ เฮาก็ต้องจำเป็นต้องหักลำเจ้าของเอง
ไปนำเขา
หักลำ
ปิดเจ้าของเอง ปิดมุกเจ้าของเอง แล้วก็ไปนำเขา
โดยที่บ่แม่นผู้อื่นปิด
เออ มันก็เลยบ่เข้ากัน เว้าง่ายๆ
คือ
ก็มีส่วนเลยล่ะ
แม่น
ทีมนี่
แล้วก็คันเฮาไปจั่งซี้ บางคนนี่ ในกลุ่มเนาะ ว่าเพิ่นว่ากลุ่มตลกนี่ บางคนนี่เขาสิคิดว่าจั่งใดล่ะ เฮาเล่นมาโดนแล้ว บัดนี้เขาสิถือว่าเฮาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว เขาบ่กล้าเล่นนำเฮา
อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเขาบ่กล้า
เขาบ่กล้าเล่น ย้านว่าเกินเลย เอาเป็น เอาง่ายๆ ตลกชั้นครูล่ะไป
เขาบ่กล้าเล่นนำ บ่กล้าตอบ บ่กล้า อยากอายนะ ย้านเล่นบ่ถึงเพิ่นไปจั่งซี้แหม เออ มันก็เลยเป็นคาราคาซัง มันก็เลย
หลายอย่าง
บ่เต็ม
ก็เลยเบิ่งบ่คือเก่าล่ะไป เว้าง่ายๆ ซะ
แต่ว่าคันไปเล่นอยู่ในช่วง คือคนที่เคยอยู่นำกันเนาะ
ครับ
เออ บ่ว่าสิเป็นฉากหมอลำ หรือว่าสิเป็นฉากตลก ฉากตลกสิ ก็ปล่อยลูกปล่อยเต้าเขาเล่นไป เออ เฮาไปตบท้ายเอา ไปตบท้าย แล้วก็ยอมให้เจ้าของว่า อย่าให้เจ้าของเสีย ยอมในจุดตรงที่ว่าเจ้าของนี่ต้องออกมาล่ะ ให้คนได้ฮู้จักว่า นี่คือผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่นะ
เขายังซาว่าตายอยู่ติ
เออ ผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ บ่ทันได้ไปไส เพิ่นยังเล่นตลกคือเก่าจั่งซี้นะ เออ แต่ว่าผลงานมันบ่ได้เต็มร้อยคือจั่ง
ทีมเก่า
ทีมที่เคยเล่น
บ่ได้ส่งกัน ว่าง่ายๆ มุกบ่ส่งกัน
แม่น แล้วบัดนี้สมัยนี้มันโดดหน้าโดดหลัง โดดหน้าโดดหลัง ไม่ประจำคณะ ทั้งสมมุติว่าทีมตลก สมมุติว่าวงเนี้ยมันมีกี่คน เออ มันมีอยู่ห้าคน เล่นมาตลอด ปีกายเล่นมาห้าคน พอจะตกปีนี้ปั๊บ พุ้นน่ะ หมู่เขาเอิ้นไปอีกวงหนึ่งล่ะ
ไปอีก
ไปอีกแล้ว แล้วบัดนี้เฮาเล่นอยู่นำกันสี่ห้าคนสิ เอ้า
มันขาด
คือมันขาดผู้นี้บัด
บ่มีผู้ส่ง
ปั้นใหม่อยู่ตลอด
บ่คือเก่าจักเทื่อ
บ่คือเก่าจักเทื่อ มันก็เลย เอา แสดงความสามารถเจ้าของเองเลย
ก็มีส่วน ว่าง่ายๆ ก็มีส่วนกับความฮาบ่ฮา มันขึ้นอยู่กับทีมนำ
แม่น
ตัวบุคคลก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
แม่น
มันบ่แม่นทีมเก่า
ตัวบุคคลนี่คนก็เพียงแต่ฮู้ว่านี่คือตัวนั้น
นี่คือยายจื้นซื่อๆ
นี่คือยายจื้นซื่อๆแต่ออกไปก็เอกลักษณ์มันก็มี สิได้อยู่หั้นบ่ได้เต็มร้อย
พอบ่มีคนส่ง
อืมอืม
มุกให้เล่น เนาะครับเอา
แม่น
ตามนั้นล่ะพี่น้องท่านผู้เพิ่นถามบาดที่นี่
อืม
อันนี้นี่ ถามแบบ ผู้ที่ชื่นชอบคักอีหลีอันนี้หลายหลายหลายคอมเมนต์อยู่ว่า
เออ
หลายคนนี่คอมเมนต์เลยมาว่ายายจื้นนี่ก็คือ มักคักแล้วที่สุดในทีมนี่
อืม
มักยายจื้นนี่ยายจื้นเก่งสุดแล้วหัวดีหัวไวสุดแล้วในการเล่นตลก
เออ
ฮาที่สุดแล้วในทีมนี่
เออ
สำหรับ ยายจื้นนี่แหละสุดยอดกว่าหมู่แล้วในทีมตลกว่าซั่นว่ามันยายจื้นมีความคิดเห็นว่าจั่งใดอันนี้
เอ้า นี่คือ คำเยินยอเนาะ คำศรัทธา
คำศรัทธา
เออของเออคนมักของ
คนมัก คน FC มักเป็นพิเศษว่ายายจื้นเก่งกว่าหมู่
คนผู้นี้ เขาเจ้ายอมรับเรา แต่ว่าก็บ่เหลืองเดะ
ครับ
บ่ได้เหลืองคำเยินยอเดะ
ครับ
คือหมายความว่าก็คือจั่งซี้ล่ะคือจั่งพี่น้องมันมัก ยายจื้นเล่นแม่น ผู้อื่นมาเล่นดี คือตัวนี้มันฝังใจแล้วจั่งซี้นะ
ฝังใจไว้ยายจื้นแล้วติ
เออฝังใจแล้ว คือเราออกมามันต้องได้หัวเราออกมาเราก็เฮ็ดให้หัว คือ มันได้มักแล้วจั่งซี้นะ มันก็เลย ได้ใช้คำว่า ชื่นชอบ
เพิ่นว่า
อืม
เก่งที่สุดแล้วล่ะยายจื้นนี่ในทีมข้อยมักแต่ยายจื้นล่ะว่าซั่นว่า
อืม
ในทีมตลกทีมของเสียงอีสานแต่กี้เนาะ
แม่นนี่คือผู้ยอมรับแต่
ผู้เพิ่นมักเนาะ
บางคนผู้บ่ยอมรับผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าโอ๊ยก็ส่ำนั้นล่ะ คือเก่าหั้นล่ะผู้ใด
คันบ่มี ทีมมันสิเล่นไปได้บ่ติ
อืม คือ มันหลายคนคิด หลายคนมอง
คิดบ่คือกันหลายคนหลายความชื่นชอบ
แต่ว่าเราก็อยู่เป็นกลาง บ่ได้ว่าไผ ว่าเพิ่นว่าเราดีเราก็ อย่าไปหลงคำที่เพิ่นย้อง เพิ่นว่าเราบ่ดีเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขว่าหม้องบ่ดีหม้องใดวะหรือว่ามันเล่นเลยเถิดบ่มันเล่นเกินไปบ่หรือมันบ่แบ่งให้ผู้อื่นเล่นนำ เราก็เอามาพิจารณาตัวเจ้าของคือกัน
อ๋อ
น่ะสมมุติว่าจั่งเอาจั่งซี้เราเปรียบเทียบว่า คนเบิ่งนี่เป็นกระจกเงา
เฮาเป็นคนส่องกระจก
เรานี่เป็นคนส่องกระจกเราสิเขียนคิ้วเขียนตาเราสิเขียนหน้าเขียนอิหยังก็ช่างเราก็ต้องส่องเบิ่งกระจกว่าเราสิเขียนหม้องใดลงหม้องใดส่ำกันพี่น้องเพิ่นตีมาเพิ่นเว้ามา ก็เป็นกระจกเงาให้เราเห็นว่าเออหม้องนี้เรา
สะท้อนว่าเพิ่นมักเฮา
เออ
เอาพี่น้องบาดคำถามสุดท้าย
ว่า
ในรอบนี้เนาะอันนี้ถาม มาเห็นถามมา4-5เมนอยู่เพิ่นก็สิสงสัยล่ะแต่ครูหนุ่มก็ยังสงสัย
อืม อือๆๆ
เพลงผู้บ่าวกินแมวเป็นหยังซุมื้อนี้คือบ่เห็นแล้วไปอยู่ในโซเชียลมันไปไส เพลงผู้บ่าวกินแมวเพลงม่วนๆที่ร้องไว้น่ะ
คือยายจื้นไปรับเชิญนี่เขาเจ้าก็ขออยู่เดะ
แต่ว่าแฮ่งร้องบ่ได้แล้วบ่ครับคือจั่งใด
ร้องได้อยู่ ร้องได้แต่
ห้ามเผยแพร่ บ่
คือแต่กี้นี่คือหมายความว่ามัน
เพลงผู้บ่าวกินแมวเนี่ย
เออมันลิขสิทธิ์ช่วงนั้นมัน นายกเพิ่นเป็นคนรักแมว
นายกใดครับ
นายกไผ สมัครบ่หือ
โอ้ช่วงนั้น
เออ อดีตพุ้นล่ะ
อดีตนายก อดีตนายกรัฐมนตรี เพิ่นเป็นคนรักแมว
เพิ่นเป็นคนรักแมว แล้วบัดนี้ มันช่วงเพลงผู้บ่าวกินแมวมันเกิด หลังจากหั้นเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาภาพแมวได้ เหตุการณ์ไปถ่ายมิวสิกมื้อนั้นแมวผัดมาอยู่ในวัด แมวผัดมาอยู่ในวัด ทีแรกว่าสิย้ายกองถ่ายออกไปอยู่หม่องอื่นล่ะ บาดนี้ก็เลยว่า เอ้า ได้ตั้งกองถ่ายอยู่นี่แล้ว
ครับ
ก็เลยถ่ายในวัด ตามปกติแล้วมันสิเป็นกลางเว็น
ครับ
แต่ว่ามันก็ฟ้าว ทีมงานเขาเจ้าก็อยากให้มันแล้วหลายเพลง อยากให้มันได้หลายเพลง คันสิรอมื้ออื่นมันสิเป็นหลายมื้อไป เอ้า เพลงผู้บ่าวกินแมว เฮาปรับแสงปรับหยังเอาว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเอากลางคืน กลางคืนก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาจั่งสิมีแมว พากันนั่งเซาเมื่อยอยู่ พอดีแมวมาอยู่วัด มื้อนั้นอยู่ใต้ตารางหอระฆัง
โอ้ แมวอยู่หอระฆัง
อยู่หอระฆังมันสินั่งอยู่หั่น แมวมันมาพอดี
ครับ
ก็เลยถือโอกาสได้เอาภาพตรงนั้น แล้วบาดนี้มันไปเผยแพร่ภาพออกไปเป็นแมววัด
ครับ
เป็นในเพลงมันก็มีแมววัดแมววา นี่ จุดชนวนเฮ็ดให้เพลงได้แบน
โอ้ เพลงถูกแบนเนาะ
เออ ก็เลยมาขอว่าให้ร้องซะ เพราะคนขอหลาย คันยายจื้นนี่ผู้บ่าวกินแมวนี่คือ